สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมาชวนทำ มันสำปะหลังนึ่งกะทิ หรือมัน 5 นาทีนึ่งกะทิกันค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นเส้นๆแบบนี้เลย ส่วนผสมวันนี้ง่ายมากๆเหมือนเดิมค่ะ ก่อนจะรับชมนะคะ ขอคนละ1ไลค์ 1แชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สิ่งแรกเลยที่เราต้องเตรียมนั่นก็คือ มันสำปะหลังแบบที่สามารถนำมาทำอาหารทานได้นะคะ หรือว่ามันสำปะหลัง 5 นาทีนะคะ มันแบบนี้เป็นมันที่สามารถนำมาทำขนมได้ค่ะ ก็นำมาขูดเส้นๆแบบนี้ ต่อมาก็ส่วนผสมนะคะ มันสำปะหลังหรือว่ามัน 5 นาทีขูดนะคะ 500 กรัม มะพร้าวทึนทึกขูด 300 กรัมค่ะ กะทิ 500 กรัม น้ำตาลปี๊บ 500 กรัม แล้วก็เกลือ 2 ช้อนชานะคะ นี่คือส่วนผสมง่ายๆ ที่สามารถทำทานทำแจกทำบุญได้ด้วยนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องทำนั่นก็คือละลายน้ำตาลปี๊บก่อนเลย เนื่องจากว่า เมนูนี้เป็นเมนูเร่งด่วนนะคะ ไม่ได้ละลายน้ำตาลปี๊บไว้ก่อน เพราะว่ามีธุระนะคะ ก็เลย จำเป็นต้องมาใช้มือ คั้นแบบนี้นวดแบบนี้นะคะ อาจจะดูเหมือนไม่ค่อยสะอาด แต่ว่าการทำขนมทุกครั้งจะต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ล้างมือให้สะอาดก่อนเนาะ ค่ะ ก็แบบนี้เลยค่ะ แล้วเรา จำเป็นที่จะต้อง นวดนะคะ ให้มันสำปะหลังเส้นที่เราขูดเอาไว้เนี่ย นะ เขาอ่อนตัว เนาะ เพราะว่าถ้าเกิด เรานวดไม่ได้ที่นะคะ มันเส้นก็จะเป็นเส้นๆ เหมือนอย่างที่ ตอน ขูดแรกๆแบบที่เห็น นี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ก็ต้องนวดไปเรื่อยๆนะคะ ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ใส่ถุงมือเนาะ แต่ว่าเราล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องนวดไปเรื่อยๆนะคะ ย้ำค่ะ เพราะว่ามันสำปะหลังเนี่ยเขามี ความเหนียว แล้วก็ เขาค่อนข้างที่จะเป็นเส้นหนาเส้นแน่นนะเนาะ ดังนั้นเนี่ย ก็จะต้องใช้เวลาในการนวดพอสมควร ต่อจากนั้นค่ะ เราก็มาห่อใบตองกันเลยนะคะ เราจะต้องเตรียมใบตอง2แบบนะคะ เหมือนกับ ทำขนม อื่นๆเลยนะคะ แล้วก็มีไม้กลัดแบบนี้ ง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ อันนี้ที่เหลือคือเป็นน้ำกะทินะคะ เดี๋ยวเรามาคลุกข้าวเหนียวกินนะคะ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ ต่อไปเราก็นึ่งค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ไปหาแรง มัน 5 นาทีเนี่ย ถึงแม้เราจะคลุกน้ำตาลแล้วแต่เขาสุกค่อนข้างง่ายนะคะ ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีก็สุกแล้วเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ สำหรับเมนูมัน 5 นาทีนึ่งกะทินี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบรสชาติหวานมากให้ลดน้ำตาลลงนะ สูตรนี้จะออกหวานหน่อยๆนะคะ นี่เลยค่ะ คือจะบอกว่าคุณแม่ที่บ้านเนี่ยด้วยความรีบแล้วก็เริ่มจะดึกแล้วเนาะ ก็มีเวลานวดไม่มาก ทำให้เส้นของขนมเนี่ยอาจจะไม่นิ่มเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลองใช้ช้อนตักดูจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่สุกแล้วนะคะ เวลาทานเนี่ยเขาก็จะรู้ได้เลยว่าสุกแล้วเรียบร้อย อร่อยเคี้ยวมันนะคะ มีความเป็นมันๆนะคะ ก็คือรสชาติดีอร่อยเลย เคี้ยวไปมีความมีมะพร้าวนะคะ มีความมันของมะพร้าว มีความมันของกะทินะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะ ทำง่ายใช้วัตถุดิบที่ราคาไม่สูงมาก แล้วก็อร่อยมากๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ